นะคะ
เอาละครับแต่ของที่น่ากินอีกอย่างหนึงนะครับของสุราษฎร์ธานีนั่นก็คือ
เงาะเลยนะคะเงาะโรงเรียนนาซ่านค่ะเป็นสินค้า
ใช่
GI ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้คุณยุวันดาที่พาไปไล่เห็นว่าแดงเต็มต้นกันเลยนะคะตีสวยงามน่ากินขนาดไหนนะคะไปติดตามในช่วงของเตตาต้องไปค่ะ
ต้องไปครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เตะตาต้องไปนะคะ พาคุณผู้ชมฝ่าสายฝนค่ะ มาชิมเงาะนาสารถึงสวนกันเลยนะคะ เป็นการประเดิมก่อนที่จะถึงเทศกาลเงาะโรงเรียนประจำปี 2565 ค่ะ สายฝนที่โปรยปลายลงมาไม่ขาดสายไม่สามารถลดความน่ากินของเงาะนาสารที่กำลังแก่จัดเป็นผลสีแดงเต็มต้นแบบนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ทีมงานเตะตาต้องไปพาคุณผู้ชมมาตะลุยสวนเงาะนาสารของคุณสานิตที่บ้านเหมืองทวดตำบลเพิ่มพูนทรัพย์อำเภอบ้านนาสารซึ่งมีทั้งเงาะโรงเรียนนาสารสินค้า GI หรือสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์1ใน 4 ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยเอกลักษณ์ของรสชาติที่หวานกรอบล่อนและมีกลิ่นหอมอ่อนๆไม่เหมือนใครจึงครองใจคนรักเงาะทั่วประเทศให้สั่งจองกันถึงสวนทุกปี นอกจากนี้ยังมีเงาะสีทองนาสารที่ผลใหญ่ขึ้นมานิดรสชาติหวานอ่อนกว่าเงาะโรงเรียนเล็กน้อยถูกใจสายรักสุขภาพและเป็นที่นิยมของตลาดต่างประเทศ ทุกสวนคุณสานิตพร้อมเปิดต้อนรับผู้สนใจมาเที่ยวชมและศึกษาการวางแผนให้ผลผลิตออกช้ากว่าสวนอื่นๆเพื่อให้ได้ราคาแบบไม่มีกั๊กเลยล่ะค่ะ
ช่วงที่ผลิตน้อยเช่นแปลงนี้ครับแปลงที่มาถ่ายทำอยู่แปลงนี้ครับผมก็ลักษณะทรงพุ่มผมไว้พุ่มค่อนข้างถี่ถ้าจากดูแล้วครับเพราะว่า พุ่มถี่เนี่ยครับแสงสำคัญในการ ที่ทำให้ผลเงาะสุกถ้าแสงแดดจัดหรือถูกแสงมากจะทำให้แล้วไอ้ผลผลิตเนี่ยเข้าสีเร็วนะครับเมื่อเข้าสีเร็วเงาะเราก็ มันจะไปสู่กับภาวะตลาดของเจ้าอื่นเพราะฉะนั้นเทคนิคหนึ่งเราก็ ไว้ใบมากๆนะครับไว้ใบมากๆแล้วก็ให้น้ำเยอะๆนะครับเพื่อชะลอการเข้าสีนะครับแล้วก็ใช้อาหารเสริมบางตัวเข้าไปช่วยนะครับก็จะทำให้ผลผลิตเราออกสู่ตลาดช้ากว่าเขาประมาณ20วันซึ่งจะ ทำให้เราได้ราคามากขึ้นนะครับ
และข่าวดีสำหรับแฟนตัวยงของเงาะโรงเรียนนาสารเทศกาลเงาะโรงเรียนนาสาร GI สุราษฎร์ธานีครั้งที่ 30 ประจำปี 2565 กำลังจะเริ่มขึ้นในวันที่ 9-20 สิงหาคมนี้ ที่ริมคลองฉวางอำเภอบ้านนาสาร งานนี้จะระดมเงาะโรงเรียนนาสารของแท้จากถิ่นกำเนิดมาให้ชิมกันจุใจ รวมถึงกิจกรรมปั่นไปทั่วทัวร์เมืองเงาะ จัดทัวร์สวนผลไม้และกิจกรรมการท่องเที่ยวตลอดงาน และยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย แต่ถ้าใครไม่ได้มาในช่วงที่มีเทศกาลก็สามารถประสานเทศบาลให้จัดทริปท่องเที่ยวสวนเงาะได้ทุกวันค่ะ
เกษตรกร ต่างถิ่นหรือนักท่องเที่ยวจากต่างที่นะครับ ในทุกวัน ตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไปก็ว่าได้นะครับมีคนติดต่อมาเราจะมาเที่ยวสวนมาชิมมาชมมาช็อปแล้วก็ซื้อผลไม้ไป นะครับก็ กิจกรรม ทัวร์สวนชิมผลไม้และมาเที่ยวที่ท่องเที่ยวในเมืองนาสารนะครับก็จัดทุกวันต่อเนื่อง ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อ อย่างเทศบาลได้เรามีเพจนาสารนะครับซึ่ง สามารถติดต่อได้โดยตรงที่นี่นะครับ และก็ จะติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0892907513 นะครับและก็ ในกิจกรรมพวกนี้นะครับก็จะจัดทุกวันตามความสนใจหรือตามกลุ่มที่มา กลุ่มละ2คน3คน5คนนะครับเราพร้อมที่จะจัดคนนำทัวร์ให้ตลอดเวลานะครับตามความต้องการ ขออย่างเดียวให้ท่านติดต่อมานะครับเราพร้อมที่จะบริการ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการจัดโปรแกรมเที่ยวชม เที่ยวชิมเงาะนาสารอร่อยๆถึงสวน และแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ ติดต่อได้โดยตรงที่นายกโกศลสุทางกูล โทร 0892907513 ค่ะ
อ่ะหวานล้นกรอบอร่อยนะครับ แล้วก็คนสามซี่ต้องหอหนาซ่านนะครับน้องยิงออม
ค่ะ ใครที่ชิมเขาก็มีทัวร์พาไปชิมที่สวนเลยนะคะงานเงาะโรงเรียนนาสารของเรา9ถึง20
ครับ
สิงหาคมก็ไปเที่ยวกันได้ค่ะ
ยังไม่กี่วันแล้วนะครับ ไปเที่ยวกันได้นะครับ ที่อำเภอบ้านนาซ่านครับ